แชร์สนั่นสีหน้าบ่งบอกอารมณ์ หลังแจ็คสันจูงมือเพิร์ธขึ้นเวที กลายเป็นดราม่าข้ามวันข้ามคืนจากกรณี แฮชแท็ก Lucky Fan หลังนางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด เพิร์ธวีริศราตั้งกิจสุวานิชได้ขึ้นไปบนเวทีกระทบไหล่ศิลปินดังแจ็คสันหวังที่ในคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเป็นวันที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาหากจะอ้างอิงจากคอนเสิร์ตเมื่อวันศุกร์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตวันแรกผู้ที่เลือกแฟนคลับเองคือแจ็คสัน แต่ของเพิร์ธนั้นทางทีมงานเป็นคนเลือก โดยในโซเชียลได้มีการแชร์ทั้งภาพและคลิป รวมถึงพิจารณาถึงภาษากายของศิลปินที่แสดงออกกับ lucky fan ที่ในแต่ละรอบว่าแตกต่างกัน รอบแรกที่ศิลปินเลือกด้วยตัวเองนั้นอบอุ่นกว่ามาก อย่างโพสต์นี้ได้ระบุแคปชั่นว่าเอาดีอีกมุมจากกล้องในคลิป ถ้าเดินจูงมือขึ้นไปบนเวที แกดูหน้าพี่ฉันมันขมหัวใจมากนะ ตาเริ่มเหลือกมองบนไม่ไหวแล้ว ถ้าตาพี่ฉันไม่กลับมาเหมือนเดิมแกจะรับผิดชอบไหมคะ ตอบ ฮ่าฮ่า แฮชแท็กไม่น่ารักเลยนะสาว ใช้ความสวยของตัวเองแบบผิดๆ ซึ่งในภาพแจ็คสันทำสีหน้าโกรธและมองบน ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่ทำแบบนี้